Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้ตลาดก็บวกขึ้นมาบ้างนะบางตัวนะครับตัวที่บวกมากๆก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวไนโรนะครับที่บวกมาก่อนหน้านี้เป็นพันเปอร์เซ็นต์แล้วถูกไหมครับตอนนี้นะครับโอ้โหนึกว่าเขาจะลงมาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็กระชากกลับขึ้นไปอีกคือทำ all time high อีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวไนโรเนาะที่ราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งไปไล่ราคากันนะเพราะว่าตอนนี้เขาขึ้นไปแล้วนะครับอาจจะต้องรออีกสักหน่อยนะครับเผื่อบางครั้งบางทีนะครับสิ้นเดือนมาเนี่ยตัวอื่นเขาขึ้นนะครับตัวนี้อาจจะลงก็ได้นะครับส่วนในตัวของเจ้าตัวโฟกินะครับแล้วก็ Luna Classic แล้วก็ Ustc นะก็ยังคงบวกอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว Bitcoin เลยนะเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็คงที่จะเจอในส่วนของตัว เอ็ม เอ ซี ดี ระดับวันเนาะที่ตอนนี้นะครับเขาดูเหมือนว่าจะ cross กลับลงมาเพราะว่าเริ่มที่จะเป็นแท่งสีเขียวเข้มๆแล้วถูกไหมครับแล้วก็ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เนาะ ที่เขาเนี่ยเริ่มที่จะอยู่ด้านบนนะครับตอนนี้เริ่มบีบลงมาแบบนี้แล้วถูกไหมอันนี้คืออยู่ด้านบนแล้วต่อไปเนี่ยนะครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะลงมาแบบตรงนี้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับลงมาแบบนี้นะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะลงมามันก็ยังไม่ใช่จุดจบนะครับเพราะว่านี่คือกราฟหนึ่งวันเท่านั้นเองครับกราฟหนึ่งวันก็คือกราฟย่อยของสามวันเนาะถ้าเกิดว่าเราไปดูในส่วนของตัวกราฟสามวันนะครับเราจะเห็นได้เลยครับว่าตอนนี้ในส่วนของตัว เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับก็กำลังขึ้นมาถูกไหมอันนี้ก็เพิ่งที่จะมีแท่งเขียวๆตรงนี้เองหรือว่าจะเป็นเขียวหลอกหรือเปล่าครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นเขียวแบบนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเริ่มมีเข้มแบบนี้เราก็ควรที่จะออกมาก่อนครับเนื่องจากว่าตอนนี้ครับเขาก็อยู่ในส่วนของตัวตรงบนแล้วถูกไหมครับอ่าคือจุดนี้อาจที่จะลงมาบ้างสักนิดสักหน่อยนะแต่ครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่าอนาคตเขาจะไปไกลๆก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกครับถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตัวกราฟที่เป็นวีคนะครับตอนนี้ Bitcoin เนี่ยก็คือกำลังที่จะกลับขึ้นไปเห็นไหมว่าเขาเนี่ยโงหัวขึ้นมาเลยถ้าเกิดว่าดูกราฟวันแบบนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปถูกไหมครับแล้วก็ตรงนี้ เอ็ม เอ ซี ดี เขาก็กำลังที่จะคลอสกลับขึ้นหรือเปล่าใกล้สิ้นเดือนแล้วถูกไหมครับตอนนี้บีบแบบเต็มที่นะครับรวมในถึงในส่วนของตัว Bollinger Band เองด้วยนะครับตรงนี้ก็นั่นแหละครับยืนอยู่เหนือเส้นสีชมพูได้ถ้าเกิดว่ายืนอยู่ได้นะครับก็โอกาสที่จะขึ้นไปก็มีสูงนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูกราฟแล้วก็เทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อใครเชื่อตัวเองดีที่สุดนะครับ และในส่วนของตัว Luna Classic ก็เช่นกันนะครับระดับ week ก็ตอนนี้กำลังดีเลยนะครับกำลัง cross กลับขึ้นไปและก็ในส่วนของตัวการ repeg เนาะข่าวที่จะมีการ repeg ออกมานะครับตอนนี้ก็คือยังมีแค่เอกสารแรกเท่านั้นนะครับตัวเอกสารที่สองกำลังจะออกมาแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาให้มัน final จริงๆเลยแล้วกันนะแล้วก็ค่อยกลับมาย่อยแล้วก็ทำการเรียบเรียงอีกทีนึงว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เป็นประเด็นร้อนหรือว่าประเด็นที่แบบว่าหลักๆจริงๆอาจจะเอามาออกก่อนก็ได้นะครับ แต่จริงๆก็อยากที่จะให้เขาออกมาทุกอย่างเป็น final นะครับเราเวลาที่เราสรุปเนี่ยก็ได้จะสรุปไม่ตรงประเด็น แล้วก็ดูว่าหลักการจริงๆของเขานี่มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรารอกันนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าจับตาไม่แพ้กันก็คือเจ้าตัว BNB นะรูปร่างของเขานี่เหมือน Bitcoin มากๆนะครับแล้วก็ข้างล่างในส่วนของตัว เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็คล้ายๆกับ Luna Classic เลยนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ทรงแบบสวยมากๆระดับ week นะคือแบบสวยแบบสวยจริงๆนะแล้วก็นะครับก็จะมีข่าวดีด้วยนะครับในส่วนของตัวสิ้นเดือนนี้ที่นะครับ ซี ซี จะได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ออกมานะครับอาจจะเป็นข่าวดีที่ทำให้ตอนนี้นะครับในส่วนของตัว BNB นะครับตั้งทรงแบบนี้แล้วหรือเปล่าครับเนื่องจากว่าเขาขึ้นไปปิดนะเหนือเส้นสีชมพูของ Bollinger Band คือสวยกว่า Bitcoin อีกนะถ้าเกิดว่า ซี ซี ออกมาก็น่าจะเป็นการปั๊มขึ้นไปด้านบนได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทะลุกรอบในส่วนของตัว Bollinger Band ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเนื่องจากว่าตรงนี้นะครับที่เราสังเกตเห็นนะก่อนหน้านี้เขาก็ทะลุมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้จะทะลุขึ้นไปอีกก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่แปลกเนาะเพราะว่าข่าว ซี ซี ออกมาก็น่าที่จะสร้างความฮือฮาได้พอสมควรนะแต่นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเราคิดที่จะเข้าเราก็ต้องเข้าก่อนที่ข่าวมันจะออกมาถูกไหมครับถ้าเกิดว่าข่าวมันออกมาแล้วตอนนั้นเราเข้าไปก็จะมีคนเทขายใส่เราก็ได้นะ ทีนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งข่าวของตัว Bitcoin นะครับตอนนี้เขาบอกว่าเปิดเผยนะครับข้อมูลว่ากองทุน ETF ซื้อ Bitcoin นะเป็นสองเท่าของปริมาณ Bitcoin ที่นักขุดเนี่ยสามารถขุดได้ในสัปดาห์เดียวนะ ซึ่งนะครับตอนนี้เขาบอกว่ารายงานว่ากองทุน Spot Bitcoin ETF นะครับทำการซื้อ Bitcoin เป็นเงินจำนวนหรือว่าเป็นจำนวน BTC ประมาณ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม BTC เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับในขณะที่นักขุดเนี่ยสามารถขุด Bitcoin ได้เพียง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ BTC ในช่วงสัปดาห์เดียวกันเท่านั้นนะ หรือแม้แต่กระทั่งนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับนักขุดทำการขุด Bitcoin ได้จำนวนทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ BTC ในขณะที่กองทุน ETF ของสหรัฐเนี่ยซื้อ Bitcoin ไปประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ BTC ในวันเดียวกัน สิ่งนี้เองครับมันหมายถึงอะไรอย่างที่เราเคยได้เล่ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเมื่อความต้องการมันมากขึ้น แต่การผลิตที่มันออกมาที่มันน้อยลงน้อยลงทุกที รวมถึงในส่วนของตัวคอนเซปต์เดิมของ Bitcoin คือยิ่งเก่ายิ่งหายาก ยิ่ง halving ยิ่งขุดได้ยากขึ้นที่เขาวางเอาไว้ มันจะนำมาสู่ในส่วนของตัวอุปทานที่มันช็อกเนาะ เนื่องจากว่าความต้องการมันสูงเกินกว่าสิ่งที่มันสามารถผลิตออกมาได้ เรื่องนี้นะครับมันก็จะทำให้อาจที่จะทำให้ราคามันสูงขึ้นไปได้ แต่ว่าตอนนี้เวลานี้ขณะนี้เราอาจที่จะยังไม่เห็นการที่มันบูมมากๆแล้วก็แรงๆถูกไหมครับ เนื่องจากว่ามันต้องใช้ระยะเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปนะครับมีการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ มีการการซื้อมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า Bitcoin เนี่ยมันสามารถที่จะรวยเร็ว แล้วก็ให้ผลตอบแทนได้ดีกว่าสำหรับหุ้นเนาะ และใครบางคนเนี่ยเขาต้องการที่จะมีความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้ ต้องการที่จะเก็บ Bitcoin เพื่อที่จะการรวยเร็ว เมื่อมันมาถึงนะครับตอนนี้ Bitcoin เนี่ยมันเป็นแค่น้องเล็กรองจากหุ้นรองจากทองคำเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยเขาก็ใหญ่ขึ้นไปมากกว่านี้ การที่เราจะได้เห็นราคาไปประมาณสักแสนหรือล้านอย่างที่คุณไมเคิลเซเลอร์เขาพูดถึงเนี่ยก็อาจที่จะเป็นไปได้ แต่ว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอสักนิดหน่อย อาจที่จะไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวนี้แต่อาจจะเป็น ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า อย่างที่ BlackRock เขากล่าวไว้ก็ได้นะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะไปแตะที่ล้านดอลลาร์อะไรแบบนี้นะ ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัว Solana เนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือการปฏิวัติการท่องเที่ยวเลยสำหรับในส่วนของตัว Solana เนาะเพราะว่าในส่วนของตัว Travel นะครับขยายตัวนะครับเลือกในการชำระเงินบนคริปโตนะโดยขยายไปในส่วนของตัวเครือข่ายของ Solana นะอันนี้ก็ถือได้ครับว่าเป็นข่าวดีสำหรับ Solana แต่ครับแต่ข่าวดียังไม่จบเพียงเท่านั้น เนื่องจากว่านะครับ Franklin Capital นะครับเขย่าโลกการเงินแบบดั้งเดิมเนาะเปิดตัวโทเค็นกองทุนนะครับรวมนะ B E N J I บนบล็อกเชน Solana นะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าตอนนี้ Solana คือมาแรงจริงๆ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาก็มาแรงแล้วนะ อันนี้ก็คือบริษัทที่จัดการทรัพย์สินระดับโลกเลยนะครับที่นะครับมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ภายใต้การดูแลประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์เลยนะ ที่เปิดเผยนะครับแผนการใหม่ที่จะเปิดตัวกองทุนนะครับตลาดบนบล็อกเชนของ Solana ด้วยนะ คือไม่ใช่ Ethereum นะ Solana เลยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราได้ยินบน Ethereum หรือได้ยินบนตัว Bitcoin หรือก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะเป็นค่อนข้างที่จะกาวเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามา Ethereum เนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้แล้วก็สามารถที่จะได้ยินบ่อยๆ ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกอะไรถูกไหมครับแต่นี่มาใน Solana เนาะตอนนี้ Solana เป็นน้องเล็กแล้วก็ค่อยๆขยับไต่อันดับขึ้นมานะครับถึงแม้บางครั้งบางทีเนี่ยเขาแซงตัว บี เอ็น บี ไปด้วยนะ ซึ่งนะครับตอนนี้หัวหน้าฝ่ายพัฒนาของแฟรงลินนะเขากล่าวว่าเรามองเห็นนะครับว่าบล็อกเชนที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะ และก็ประสิทธิภาพด้านการทำงานแล้วก็การดำเนินการแล้วก็ต้นทุนเนี่ยการเงินเนี่ยก็คือเขามองเห็น Solana เนาะโอ้แน่นอนครับ Solana ต้นทุนถูกครับเร็วด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับก็จะมีค้างบ้างตอนที่คนก็ใช้เยอะๆถูกไหมครับแต่นั่นแหละครับก็เร็วพอๆกับ Ethereum เลยนะคือบางทีอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำและที่สำคัญครับถูกกว่าเนื่องจากว่าการที่จะต้องชำระเงินหรือว่ากองทุนอะไรพวกนี้นะครับประกันหรือว่าที่เราจะจ่ายใช้สอยในการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้มันก็ต้องค่าธรรมเนียมถูกๆถูกไหม Ethereum มันก็ค่อนข้างที่จะแพงไปนิดนึงอะนะซึ่งนะครับในส่วนของตัวกองทุนของตัว บี อี เอ็น เจ ไอ ของตัว Franklin นะครับโทเค็นเนาะอาจจะมีขนาดที่ใหญ่ประมาณสัก สอง เท่าหรือมูลค่าประมาณสักสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์นะอันนี้คือช่วงแรกๆที่เขาเปิดนะนะแต่คือว่าก็คือว่าเป็นก้าวที่ดีกันครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับนักวิเคราะห์ก็ยังกล่าวอีกว่าตอนนี้นะครับ Solana มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะเกือบถึง all time high ถึงแม้ว่านะครับก่อนหน้านี้เขาจะขึ้นมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่นะครับหลังจากที่เฟดเนี่ยเขาได้ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะก็ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ครับทำทรงว่ากำลังจะกลับขึ้นไปอีกเนาะคือจะไปแตะ all time high ถ้าเกิดว่าไปได้นะครับก็จะคล้ายๆกับตัว Bitcoin นะซึ่งตอนนี้นะครับ Bitcoin ก็จอๆเหมือนกันที่จะขยับขึ้นไปอาจที่จะไปพร้อมกัน Bitcoin ไป Ethereum ไป Solana ก็ไปเอาคอยอื่นๆก็ไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้นะครับข้อมูลก็ได้เปิดเผยเลยนะครับว่าคนเอเชียเนี่ยถือครองนะครับคริปโตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุด แปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับ ว้าว ชาวเอเชียเรานี่ก็ไม่ธรรมดาเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเกาหลีเนาะเปิดตัวนำร่องนะครับในการใช้ตัว ซี บี ดี ซี ในการชำระเงินนะครับ โดยมีพันธมิตรร้านค้ามากกว่านะครับหนึ่งแสนร้านค้าคอยรองรับอยู่นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่มาช่วยหนุนในส่วนของตัว ซี บี ดี ซี นะของเกาหลีคือเขาเปิดไปใช้ก่อนแล้วนะ ทีนี้เราก็เข้าเรื่องกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผู้ถือครองนะครับจากทั่วโลกของคริปโตเนาะตอนนี้เพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าสิบแปดจุดหก ล้านคนภายในเวลาเพียงปีเดียวเท่านั้นครับโดยศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยปัจจุบันนะครับเอเชียเนี่ยเป็นศูนย์กลางคริปโตของโลกนะด้วยนะครับจำนวนผู้ถือครองนะ สามร้อยยี่สิบหกจุดแปด ล้านคนซึ่งนะเพิ่มขึ้นประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม นะว้าวตอนนี้เราดูเลยครับว่าตอนนี้มีอะไรบ้างเนาะมีเอเชียนะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเนาะแล้วก็ต่อมาด้วยเป็นอเมริกันนะครับขึ้นมาเป็นอันดับสองนะอ่ะก็ถือเลยนะครับว่าตอนนี้ฝั่งเอเชียก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็มีญี่ปุ่นถูกไหมเกาหลีถูกไหมแล้วก็สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงครับที่เขาเปิดตัวในส่วนของตัว ETF เนาะไทยเราก็เปิดตัว ETF ของตัว Bitcoin ก็เหมือนกันนะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติบโตของ Bitcoin นะก็โอเคการเติบโตของคริปโตนะครับก็ค่อยๆขยายลงมาตอนนี้ Market Cap เล็กอยู่เราเห็นราคาประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่นสามพัน แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตเขาสามารถที่ขยับขึ้นไปนะครับเทียบเท่าทองคำหรือไม่ต้องเข้าก็ได้แค่ครึ่งหนึ่งเนาะอยู่ในตารางสิบอันดับแรกอยู่ประมาณสักห้าเนี่ยก็น่าที่จะได้เห็นมูลค่าที่มันประมาณแสนล้านอย่างที่คุณไมเคิลเซเลอร์เขาพูดก็ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ